สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน ว่า ราคาทองที่เคลื่อนที่อยู่อย่างตอนนี้เราเล่นน่าซื้อหรือน่าขายดีกว่าจะ buy หรือ sell ดี ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ กองทุน SPDR เมื่อคืนขายออกนะครับ 0.87 ตัน คงทองที่ระดับ 826.94 ตันครับ นี่เป็นราคาปิดครับ 2,030 เหรียญ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ตอน 2 ทุ่มครึ่ง นั่นคือ เกี่ยวกับ GDP Prelim GDP นะครับ ตัวเลขเดิม 3.3% คาดการณ์ 3.3% ก็คือไม่ได้บอกไม่ได้ช่วยอะไร คือคาดทรงตัวนะพูดง่ายๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Prelim GDP Price Index นะครับ ตัวเลขเดิม 1.5 คาดการณ์ 1.5% ก็ คือไม่ได้บอกอะไรแต่เรียนก่อนนะครับว่าสำคัญ GDP คือเนี้ย จะมี Good Trade Balance หรือดุลการค้าตัวเลขเดิมติดลบ 87.9 billion นะครับ ระดับเป็นพันนะ คาดว่าจะติดลบระดับ 88.4 billion ครับ คาดการส่งผลบวกต่อทองครับ มีในส่วนของ Prelim Wholesale Inventory นะครับ หรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่ง ตัวเลขเดิม 0.4% ครับ คาดการ 0.1% คาดการส่งผลบวกต่อทองเช่นกัน พอ2ทุ่มครึ่งหมดไป 4 ทุ่มครึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็น Crude Oil Inventory หรือสต็อกน้ำมันดิบนะครับ ตัวเลขเดิม 3.5 million ครับ คาดการ 3.1 million ครับ คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ นี่เป็นคืนนี้ที่พี่ๆจะเจอในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ มาดูในส่วนของตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อ spot ทอง นั่นคือดอลลาร์ครับ สิ่งที่เราเห็นในภาพนี้เราทำการวัด ผม อยากรู้ว่าที่กำลังลงอยู่อย่างตอนนี้เนี่ย สามารถ ลงไปได้ถึงขนาดไหน ถ้าทั้งชุดเนี่ย จุดต่ำพี่เห็นไหมครับ เขายกขึ้นตลอดแบบนี้ High เกิด Higher High ขึ้นตลอด นะครับ ถ้าพักตัวลงมาตอนนี้อยู่ที่ 103.72 นะครับ ถ้าไม่หลุด 103.11 โอกาสที่เขาจะปรับตัวขึ้นถือว่ายังมีอยู่ครับ เพียงแต่ว่าแท่งเทียนความสูงเนี่ย มัน slope ลงมาหมดเลยเห็นไหมครับ ปรับตัวลงเด้งขึ้นความสูงเตี้ยลง ปรับตัวลงเด้งขึ้นความสูงเตี้ยลง ก็เลยตีเส้น trend line เช็คให้ดูว่า ถ้า ปรับตัวขึ้นเบรกเส้นเขียวๆเนี่ยนะครับ จะมีแนวต้าน 104.28 นั่นจะส่งผลลบ ต่อ spot ทองครับ แล้วถ้าเกิดมันฝ่าไม่ได้แล้วก็เนี่ยมันก็ชนมาหลายรอบแล้วไอ้เส้นเนี่ย ถ้าจะส่งผลบวกต่อทอง ต้องวิ่งลงมาที่ 103.11 ถ้าหลุดกรอบนี้หนักมากครับ จะส่งผลบวกต่อ spot ทองไปเรื่อยๆเลยครับ มีแค่นี้แหละครับสำหรับตัวแปร Dollar Index ในสถานการณ์ตอนนี้ แล้วทองอ่ะนี่ อันนี้เป็นเมื่อวาน วันนี้เคลื่อนที่อยู่ราคาเมื่อวานเลยครับ 30.31 ในขณะนี้ครับ ตอนนี้กี่โมงกันแล้วเนี่ย 7 โมงจะ 45 แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็รีบพูดดีกว่า เมื่อวานเราคุยกันว่าความสูงมันเตี้ยลงนะ หล่นลงมาเป็น A เป็น B เป็น C ทั้งชุดนี่ใช่ไหมเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น X เป็น A เป็น B เป็น C ก็แสดงว่าแถวนี้เป็นโซนรับ ถ้าหากว่าเบรกกรอบนี้ขึ้นไปได้ ต้านก็อยู่ประมาณเนี้ย3841 นี่เป็นเรื่องของเมื่อวาน แต่วันนี้ผมเอามาทำให้ดู ไม่มีเจตนาเคลมนะ ผมเรียนก่อน เพราะผมมาพูดอันเนี้ย ผมตั้งใจมาให้ครับ ดูนะ ฟึบ นี่คือสถานการณ์วันนี้ครับ นี่คือเมื่อวาน สิ่งที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยเคลื่อนที่อยู่ 2030 ตอนนี้มันยังเช้าเกินไป อันนี้เป็นแท่ง 7 โมงครับ นี่แท่ง 6 โมงครับ เมื่อวานมีการปรับตัวลง ฟึบจากบริเวณแนวต้านสำคัญ 2038 ครับ 2038 ถึง 2041 ตรงนี้ส่วนตัวมองเป็นราคาแนวต้าน ก่อนที่จะเข้ามาดู อันนี้มันรับมันต้าน ผมสรุปให้เรื่องหนึ่ง ถ้าหากว่าราคาที่เคลื่อนที่แบบนี้ ส่วนตัวผมมีมุมมองว่าเล่นหน้าซื้อได้เปรียบครับ อ้าว ราคามันพยายามจะปรับลงไม่ใช่เหรอก๊อฟแล้วทำไมเองมาบอกว่าเล่นหน้าซื้อได้เปรียบ มันจะมีจุดเข้าอยู่ ดูนะ อธิบายให้ฟัง ถ้าราคาที่ test ระดับ 2015 เนี่ย เขาไม่ได้หลุดพี่ ถ้าไม่ได้หลุดเนี่ยมันก็เริ่มปรับขึ้นเลยไหม ขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นต่อทั้งชุด ข้างล่างเป็น x ข้างบนเป็น A หล่นลงมาเป็น A เป็น B เป็น C เมื่อกี้ที่เขาพูดใช่ไหมครับ ขึ้นมา A พัก B ขึ้นตรงเนี้ย C จบหรือยัง ประเด็นคือเรื่องนี้เลย อันนี้เป็น B เนี่ย อันนี้รู้แล้วล่ะ แต่ประเด็นคือไอ้ที่ขึ้น เราก็พักลงมาแบบเนี้ย จะขึ้นต่อข้างบนหรือพักลงมาข้างล่าง มีวิธีเล่น ถ้าปรับตัวลงมาด้านล่าง จุดซื้อนะครับ พูดเหมือนเมื่อวานเนี่ย 2028 2025 แถวเนี้ยถ้าชอบพี่ซื้อเลย สถานการณ์ตอนนี้เหมาะกับคนที่เทรดสั้น เดี๋ยวผมพูดให้จบก่อน ถ้าใครอยากจะรู้เรื่อง เอาแล้ว sell ไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆจะพูดให้ฟัง ตรงเนี้ยถ้าชอบซื้อนะสำหรับคนเทรดสั้น ในชุดนี้มันเป็น harmonic แสดงว่าถ้าหล่นลงมา test 2028 ก็ดี 2025 ก็ดี หรือในทั้งชุดนี้หล่นลงมา test ระดับ 2021 คนที่ชอบซื้อนี่เป็นจังหวะที่น่าเป็นราคาที่ควรจะรับซื้อ ใช้คำนี้จะดีกว่านะครับ ตราบใดถ้าราคาหลุดลงมาไม่หลุดต่ำกว่า 2015 เล่นซื้อยังไงก็ได้ตังค์ใช้คำนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าราคาไหนก็ซื้อได้นะ มันจะมีราคาบางราคาครับ นี่ เป็น X เป็น A เป็น B เป็น C ถ้าหล่นลงมาชุดนี้จริง จะมีแนวรับแค่ประมาณนี้ หรือหลุดจะไม่เยอะประมาณเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้นะครับ เนี่ยไอ้ที่พี่เห็นเนี่ยครับ และเป้าออกอยู่ประมาณนี้ หรือ ส่วนมากน่าจะประมาณนี้มากกว่า แล้วถ้าเกิดมันหล่นมาได้แถวนี้น้องก๊อฟมันมีโอกาสที่จะเหาะขึ้นไปด้านบนเลยไหม มีสิ เพราะโซนนี้มันเป็นโซน ที่ซื้อน่าจะได้เปรียบ ส่วนคนที่ชอบ sell ใช่ไหมครับ เมื่อวานเจอ test ไปแล้ว 2038 ก็ดี ปรับตัวลงมาเด้งกลับ 2,000 เท่าไหร่อะ 35 36 เมื่อคืนนะครับ เนี่ยโซนเนี้ย เมื่อคืนเลย แล้วก็ล่วงปับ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 ตัวเลขเป็นบวกไม่สนใจลงลูกเดียวนี่ เป็นแบบนี้ ราคาเคลื่อนที่ในกรอบ แล้วถ้าเกิดราคาเขาพักได้แค่นี้น้องเขาไม่ได้หล่นลงมาถึงเนี่ย มันมีโอกาสไปได้ถึงไหน มันมีโอกาสเบรก 38 41 ขึ้นไปข้างบนเลยครับ ประเด็นคือถ้าคนมีซื้อจะซื้อโซนนี้หรือว่ามีซื้ออยู่แล้ว แล้วยังออกไม่ได้ก็แล้วแต่ เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าโอกาสขึ้นข้างบนสูงกว่า คือเล่นหน้าซื้อผมว่าได้ตังค์ แต่ถ้าคนจะเล่น sell แล้วจะเล่นสั้นนะครับ พี่ก็เล่นในประมาณเนี้ย เท่าไหร่อ่ะ 35 36 38อ่ะผมพูดเลข fix ให้ประมาณสัก ราคาที่สูงกว่า 30อะตั้งแต่ 34 35 ขึ้นมาจนถึง 2041 ถ้าคนที่ชอบสะสม sell นะครับ พี่เล่นได้ประมาณเนี้ย ถ้าเบรกขึ้นไปด้านบนนี้ได้เนี่ย โอกาสที่พี่จะไปเจอสัก 2046 2056 57 อันนั้นจะสูง ถ้าคนมี sell จะ cut ทิ้ง ก็ได้ ถ้าเข้าโซนนี้นะ แล้วมันขึ้นไปต่อนะ หรือจะไม่ cut ทิ้ง โอกาสที่พี่ไปเจอสัก 2046 ถึง 2056 57 ผมว่าวันนี้ผมพูดเคลียร์มากนะครับ และน่าซื้อได้เปรียบครับ บอกเลย ถ้าพฤติกรรมเป็นแบบนี้ อันนี้ก็พูดจบแล้วนะครับ พอดีว่า บางทีพี่ๆบางท่านทักมาถามน้องก๊อฟทำไมไม่บอกไปเลยล่ะคะว่าตรงไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้ มันมีแนวรับแนวต้านตรงนี้ตรงนี้ ขออนุญาตเรียนนี้นะครับพี่ อันนี้พูดแบบพี่น้องคุยกันนะ เรามาทำให้ความรู้เราไม่ได้มานั่งหวังผลประโยชน์ มาลงทุนที่นู่นที่นี่ พี่อยากลงทุนที่ไหนนะครับ พี่เชิญเลยครับ การที่มาบอกว่า ตรงนั้นต้องซื้อต้องขายไอ้พวกประเภทแบบฟันธงแน่ๆ พี่ครับ ค่าปรับแพงนะ ผมไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้เลยนะ ไม่คุ้มนะ คนที่ทำอยู่เนี่ย ไม่คุ้มจริงๆ ไม่โดนไม่มีปัญหา ถ้าโดนมาเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีคิดนะว่า ไอ้มาทำเนี่ย มาทำเอาสนุกหรือมาทำหาตังค์และไอ้ตังค์ที่ได้เนี่ย มันคุ้มกับที่เรื่องต้องจ่ายหรือเปล่า พี่ไม่ต้องเชื่อผมเลย พี่ลองไปถามบางคนที่แบบเขาโดนเรียกดูดีกว่า ไม่สนุกนะ ผมบอกก่อน มาทำบุญมันก็ดีนะ ส่วนหนึ่งอะจบแล้วมีเพียงเท่านี้วันนี้ครับ ผมว่าน่าจะชัดเจนนะครับ ในเรื่องของวิธีการ ขอขอบคุณที่พี่ห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย อันไหนดีมีประโยชน์ พี่เก็บกลับไปครับ อันไหนไม่ดีไม่มีประโยชน์ คิดซะว่าผมมาเล่าเรื่องให้พี่ฟัง เป็นธรรมดาครับ ในตลาดลงทุนมันมีความเสี่ยง คนที่ลงทุนพูดแบบไม่โลกสวย มันก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วย ไม่มีอะไรในโลกนี้ได้อย่างเดียว ได้อย่างต้องเสียอย่างเสมอครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ